ได้เลย ค่ะ กราบสวัสดีนะคะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศนะคะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสยามเสรีชนคนไทยนะคะ ทุกผู้ทุกนามที่จะไม่ยอมอยู่ใต้อุ้งตีนของเผด็จการอีกต่อไปนะคะ วันนี้เราสู้ทะลุฟ้าแล้ว และพี่น้องคะวันนี้เราคือราษฎรปลดแอก 2563 นะคะ เราสู้มาถึงปี 64 และวันนี้คือวันที่ 2 กันยายน 2564 และทุกๆวันเรามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุฟ้ามาก และ สิ่งที่ป้าดาวันนี้ ต้องมาทำรายการในเวลา 4 โมงเย็นคือตี 3ประเทศไทย แต่ไม่เป็นไรนะคะ คนในประเทศไทยอาจจะติดตามชมหลังจากที่คลิปนี้จบไป แต่ถ้าใครนอนดึกตี 3ยังไม่นอน ส่งข้อความเข้ามาติ้งแตงหน่อยนะคะว่า รับชมกันอยู่ค่ะ แต่ ในยุโรปขณะนี้ก็น่าจะเป็นเวลา น่าจะสัก5 ทุ่มนะคะ ก็คงจะรับชมกันอยู่ บอกพิกัดมาด้วยนะคะ แล้วก็ในสหรัฐอเมริกาก็สวัสดีทุกคนนะคะ ใครที่ยังอยู่หน้าจอคุณไม่ได้เป็นเวลาที่ กำลังหลับเหมือนในประเทศไทยเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ นี่คือหนึ่งสถานีของการชูมือเข้ามาบอกว่าพวกเราคือพวกที่จะสู้ไม่ถอยจนกว่าประเทศจะเป็นประชาธิปไตย และเราจะได้นโยบายประชาธิปไตยกินได้ กลับมา เราจะได้นโยบาย ประชานิยมที่เรียกว่าประชาธิปไตยกินได้ ซึ่งเป็นนโยบายที่อยู่ในหัวใจของประชาชนนะคะ เราจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และวันนี้ไม่ว่าเราจะมี พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอีกกี่พรรคนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เราจะต้องทำให้เกิดสองฝั่งนะคะ คือรัฐบาลที่มีฝั่งให้ประชาชนเลือกคือพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย และพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการ และพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่เป็นต้นน้ำของระบอบประชาธิปไตยคือไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เห็นแล้วนะคะ ส่งติ๊งแตงติ๊งแตงเข้ามาทักทายกันแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นรายการไปแล้วค่ะ วันนี้ ขอบอกค่ะว่า มายืนอยู่ที่นี่นะคะ Eastern Kentucky University นี่คือ ปีวันนี้นะคะป้าดาได้มาที่เมืองเคนตักกี้และได้มาเยี่ยม นี่ค่ะ มหาวิทยาลัยที่ท่านนายกทักษิณท่านมาเรียนที่นี่นะคะจบโทจบเอกที่นี่ แล้วก็คิดว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเท็กซัสด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญป้าดาแกจะมาหลั่นล้าได้ไกลถึงออกมาตรงนี้นะคะ ก็คือมีพี่น้องมาจากฝั่งยุโรปมาเยี่ยม มีหลายคนค่ะ บางคนออกจอบ่ได้นะคะ แต่มีสองคนออกจอได้คือหนุ่มหล่อและสาวสวยหลานของป้าดานี่เองค่ะ มาเลยลูก มาอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ป้าดาจะพูดน้อยนะจะให้หลานๆได้พูดนะคะทักทายหน่อยค่ะว่าลูกเป็นใครมาจากไหนชื่ออันหยัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ ตอนนี้อยู่เยอรมันค่ะ มาเยี่ยมมหาลัยของพี่โทนี่ค่ะ
<laughs>
สวัสดีครับโต้ครับ ก็ วันนี้ก็มาช่วยป้าดานะครับ พามาถึงที่มหาลัยที่นายกทักษิณชินวัตรนะเคยสำเร็จการศึกษาจากที่นี่ไปนะครับ ก็ดีใจมากครับ <laughs> ขอบคุณป้าดาที่พามาด้วยครับ
โอเค ป้าดาก็แค่ออกไอเดียนะคะแต่ navigator คนนี้ค่ะคนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรน้องรัก angel นะคะต้องบอกว่า angel ของฝ่ายประชาธิปไตยคนเสื้อแดงค่ะเดินทางจากเยอรมันไปต่อสู้กับเราเนี่ยนะคะตั้งแต่ปี 52 53 มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะเธอยังมีหัวใจแกร่งที่จะสู้กับเราอีกตลอดเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะอยู่กับป้าดานะคะ
ครับ
เพื่อว่าวันนี้ป้าดามีเพื่อนเลยจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ ป้าดาจะไม่พูดยาวแต่จะพูดในเรื่องที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มในการต่อสู้ใครที่ชมรายการพี่โทนี่นะคะอยากได้พี่โทนี่กลับไปบริหารประเทศหรืออยากได้ความคิดของพี่โทนี่แล้วพี่โทนี่สามารถที่จะแบบว่าผ่านให้พรรคเพื่อไทยได้บริหารประเทศเพื่อประชาชนอีกครั้ง
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะที่จะบริหารประเทศ ท่านนายกทักษิณพี่โทนี่ของเรานะคะบอกเสมอเลยค่ะว่าจากประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตที่ท่านมีความสามารถทั้งหมดในชีวิตที่ท่านมีและก็สิ่งที่ท่านได้เห็นกับการที่ถูกยึดอำนาจในปี 2549 จนถึงวันนี้นะคะประสบการณ์มากมายสิ่งที่ท่านออกมานอกประเทศแล้วก็ได้ทำให้กับประชาชนซึ่งไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะท่านได้ให้ทุนวิจัยเพื่อที่จะทำอะไรมากมายหลายอย่างนะเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนให้มีอายุยืนยาวแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในด้านต่างๆแบบไหนนะคะท่านบอกว่าท่านยินดีสอนออนไลน์ก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้นะคะคำว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยน้อยไปสำหรับพี่โทนี่ของดิฉันแล้วค่ะนะคะดังนั้นถ้าพี่น้องในประเทศไทยต่อสู้ในวันนี้นะคะโควิดมาเศรษฐกิจพัง ความเขาเรียกอะไรนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสได้กินดีอยู่ดีมันแย่เกินกว่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดคือตั้งแต่โควิดมาจนถึงวันนี้นะคะการที่รัฐบาลปัจจุบันเป็นฆาตกร สังหารประชาชนโดยการไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนได้วัคซีนเข้าถึงวัคซีนที่ดีๆให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นี่แหละค่ะดังนั้นการเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนตายให้ประชาชนในประเทศเนี่ยนะคะ อยู่อย่างชนิดที่เรียกว่าตายต่อวันต่อวันเนี่ยในสายตาแล้วก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้ วันนี้เราลุกขึ้นมาไล่มันนะคะไล่มันทุกวันไล่ดังกันไปทั่วประเทศ
เราช่วยกันครับ
ไม่ว่าคาม็อบคนม็อบนะคะถามหน่อยเถอะค่ะถ้าถึงจุดสุดท้ายนะคะมันก็ยังด้านด้านอยู่อย่างนี้นะคะแล้วก็เจ้าของหมาเขาก็ตีตั๋วช้างตั๋วม้าให้มันอยู่อย่างนี้นะคะพี่น้องคะคำตอบสุดท้ายจากป้าดานะคะปฏิวัติโดยประชาชนค่ะแล้วคุณจะได้รัฐบาลที่คุณต้องการคุณจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจากเสียงของคุณนะคะ เราจะชู3นิ้วไปด้วยอ่ะ วันนี้นะคะป้าดามาอยู่ตรงนี้ขอใช้เวลาสั้นๆนะคะเพื่อที่จะบอกอย่างนี้นะคะให้มันจบที่รุ่นเรา ให้มันจบที่รุ่นมันให้มันตายโหงตายห่าให้หมดในรุ่นมันนะคะพวกที่ทำร้ายประชาชนปล้นอำนาจของประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศแล้วเราต้องเอาภาษีของเราเลี้ยงมันอยู่นะคะปรสิตในประเทศนี้นะคะ เมื่อมันไม่ยอมไปให้ไปอยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็ต้องไล่มันไปชนิดที่เรียกว่าตกกระดานการเมืองไปเลยนะคะค่ะ
ดีค่ะ
ลูกลาว่ายังไงตามสบาย
ครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สู้ไปด้วยกันครับผม
เย้
โอเคนะคะ พี่ดาก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะวันนี้ขอทำรายการสั้นๆแค่นี้ค่ะ Facebook Live เพื่อที่จะบอกว่าป้าดาสู้ไม่ถอยสู้จนกระทั่งวันหมดลมค่ะ สู้ๆค่ะ โอเค
ให้เราไปขาย
อยู่ในประเทศนี้นะคะสู้ๆเพื่อเสรีภาพเสมอภาคและพลาดอนภาพ I love you เราเข้าใจตรงกันนะคะ เปลี่ยนระบอบการปกครองที่เป็นเผด็จการราชาธิปไตยสมบูรณาญาสิทธิราชเผด็จการศักดินาเบ็ดเสร็จไทยเหี้ยไทยให้เป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ค่ะ คุณเท่านั้นนะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไม่มีมนุษย์คนใดคนหนึ่งที่จะทำได้ คุณทุกคนประชาชนทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้น I love you ให้กำลังใจกันค่ะพี่น้องเจ๋งมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนราษฎรปลดแอก 2563 อีกครั้งหนึ่งนะคะ Facebook Live เมื่อตอนช่วงพี่น้องนอนหลับตี 3แต่ตอนนี้เป็นตี 5กว่าๆแล้วนะคะคงจะตื่นนอนกันแล้วเรามา Facebook Live กันต่อค่ะใครที่ได้รับชมนะคะส่งติ๊งแตงติ๊งแตงเข้ามาทักทายเข้ามาหน่อยนะคะพี่ดาก็จะได้ดำเนินรายการกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่2กันยายนที่ประเทศไทยแต่ที่นี่ยังเป็นวันที่1กันยายนนะคะเป็นเวลา 6:20 น.ที่นี่นะคะและที่เห็นข้างหลังนะคะวันนี้คลิปที่แล้วพาไปชมมหาวิทยาลัยที่ท่านนายกทักษิณมาเรียนจบปริญญาโทและปริญญาเอกที่นี่นะคะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาเมืองเคนตักกี้ ดังนั้นสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือพาพี่น้องไปชมสถานที่ที่ท่านนายกเคยเรียนหนังสือจบ โทและเอกที่นี่นะคะ และนี่คือร้านเคนตักกี้ฟรายชิคเก้นที่อยู่ในประเทศไทยคุณก็ได้กินมาแล้วนะคะ ไหนล่ะ เราต้องซนหน่อย <laughs> ซนจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะหกล้มท่านี่ไหนล่ะ ขอซนหน่อยนึงนะคะ ค่ะ พี่น้องคะได้ยินชัดเจนไหมเอ่ย อ่ะ ชมวิวนะคะ ชมสถานที่ที่นี่ ค่ะ ชัดเจนไหมคะ ส่ง feedback มาหน่อยนะคะ ว่าชัดเจนไหมนะคะ ค่ะ ที่นี่คือ Kentucky Fried Chicken เป็นสาขาแรกที่เมืองเคนตักกี้นะคะ เดิมทีจะเล็กๆ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็เก่ามาก รู้สึกก่อตั้งมาตั้งแต่คศอะไรไม่รู้ เดี๋ยวจะโพสต์ไปบอกนะคะ แต่ว่าท่านนายกทักษิณ ตอนที่ท่านเรียนที่นี่ ท่านเคยทำงานที่นี่ แต่ไม่ใช่ร้านนี้นะคะ สมัยที่ท่านเรียนจะเป็นร้านที่เล็กกว่านี้ แล้วก็นานหลาย ๆ ปี แล้วก็เก่ามากๆ ก็เลยเกิดการสร้างใหม่ สร้างซะใหญ่โตเลยค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อ Kentucky Fried Chicken ไปทานนะคะ แต่เดี๋ยวจะเช็คประวัติให้นะคะว่าจริงๆ Kentucky Fried Chicken ชื่อเคนตักกี้แต่ไม่ได้ก่อตั้งร้านแรกในโลกนี่ไม่ใช่ร้านนี้นะคะ แต่ในเคนตักกี้ร้านนี้คือร้านแรกค่ะ เอาละค่ะ จังไดล่ะขอทักหน่อยนึง โอเค ขอบคุณ feedback นะคะ จากน้องอะไรเนี่ย หลาย ๆ คนนะคะที่ส่งเข้ามา ไก่ KFC ไก่ KFC อร่อยสิคะ ไก่ที่ชุบแป้งทอดนะคะ บ้านเราก็มีไปเปิดแล้วไงคะ Kentucky Fried Chicken นะคะ แต่ว่าถ้ามากินที่นี่นะคะ origi ก็แต่ว่าช่วงนี้นะคะเขาก็ยังไม่เปิดให้เข้าไป ก็ยังให้ซื้อกลับบ้านอยู่นะคะ แล้วก็ อาจจะบางแห่งบางเขตนะคะ ที่เปิด 100%บางแห่งก็เปิด 75%แล้วก็ ถ้าเผื่อฉีดวัคซีน 2 เข็มแล้วก็ไม่ need mask นะคะ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะ คนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วในช่วง น่าจะตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเนี่ยจะทยอยแล้วนะคะ เดือนกันยานี้อะค่ะ จะได้ฉีด booster ไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรนี่นะคะ เข็มที่ 3 พี่ดาก็ได้น่าจะได้นัดปลายเดือนนี้หรือเดือนหน้า แต่น่าจะเป็นเดือนหน้านะคะ ถ้าบอก 6 เดือน เพราะว่าเข็มที่ 2 พี่ดาฉีดเมื่อ 8 เมษา เข็มที่ 1 ฉีดเมื่อ 12 มีนาค่ะ โอเคนะคะ วันนี้อ่ะให้ชม ค่ะ ขอ Facebook Live สั้น ๆ นะคะ <laughs> สู้ๆนะคะพี่น้อง เพื่อเสรีภาพเสมอภาคและภราดรภาพ เราจะสู้จนกว่าได้คำตอบว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย มีเสรีภาพบริบูรณ์ มีความเสมอภาคทั้งทางกฎหมายและโอกาส มีกฎหมายที่เป็นไปตามหลักกฎหมาย และอำนาจในการบริหารประเทศต้องมาจากประชาชน คือมาจากการเลือกตั้ง เราเข้าใจตรงกันค่ะ พี่น้องเจ๋งมากค่ะ สู้ๆค่ะ I love you ค่ะ โอเคนะคะ ให้มันจบที่รุ่นเรานะคะ แล้วก็ให้มันจบที่รุ่นมัน ให้มันตายโหงตายห่าให้หมด ถ้ามันไม่ยอมคายคืนอำนาจให้กับเจ้าของประเทศคือประชาชนค่ะ โอเค I love you บ๊ายบายค่ะ